สบายดีพี่น้องอีกเทื่อ
เอาอีกเลย
<laughs> บัดนี้เราก็ได้บ่มน้ำไว้เด้อพี่น้อง สามกล่อง บ่มน้ำไว้พักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่งเพราะว่างานมันมันเมื่อยแล้วมันต้องใช้พลังงานหลาย <laughs> หินกับไป อยู่ปะไกลๆพี่น้องประมาณห้าสิบเมตรพู้น อยู่นอกทาง อยู่มาใส่นี่ เดี๋ยวเราพักบ่มน้ำแล้วเราพักผ่อนกินข้าวหน่อยหนึ่ง แล้วเราค่อย สม สมแล้วก็ปาดสามเหลี่ยม
ลูกหา เบิ่ง
แดดแดดพี่น้องเมื่อยก็พักผ่อนก่อนได้บ่เฮาบ่บังคับกันปานใดพี่น้อง คันล่มมาย่าน <laughs> ย่านพากันเข้าโรงหมอ บ่บังคับกันปานใด บ่คุมกันปานใดนะว่าไง บัดเฮาสิไปพักผ่อนกินข้าวหน่อยหนึ่งพี่น้อง สมปูนให้มันเข้ากัน เอาเอาหน้าซักแล้วตัว ซักลงรถ
เป็นไง มันยังออกคือเก่า
เบิ่งเด้อขันน้ำตัวมัน มานำไว้ อากาศมันร้อนพี่น้อง
เบิ่งเมื่อโลกยอดพัน
เบิดอยู่สิบสองสอบ เดี๋ยวอยู่หินกับทรายมันไกลต้น
อ่ะ เว้ย ยินไกลไกลบ่ไกลตัว
<laughs> หินมันไกลครับ ถ้าเบิ่งเอาตอนมัน บัดแล้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวเรากำลังสมปูนไว้แล้วก็ หมาน้ำ ให้ปูนมันในพู้นแหละ ประมาณ สองสองชั่วโมงเนาะเรากินข้าวแล้วพักผ่อนหน่อยหนึ่งแม่นบ่ตัว
อืมอืม
ครับกินข้าวแล้วแล้วก็ ลงเลยมัน <laughs> มันสิแพ้สุขภาพเขาอะ ตอนนี้ก็มามันได้ สามสิบนาทีแล้วพี่น้อง คันเข้ามาแล้วมันในแล้วมันสิ มัน มันสิเข้ามาผสมมันสิง่าย ตัวนี้เห็นบ่มันยังบ่ในพี่น้อง มันก็สิเป็นผงมันนี่ครับมันในมันก็ ครับมันผสมง่าย ประมาณสองชั่วโมงเรากินข้าวแล้วลุยเลย <laughs> ตอนนี้เป็นกำลังคุยกับน้องน้อยอยู่เนาะ
ถ่ายรูปโอ้ ว่าแล้วมาจู่โจมตอนนี้เลย กินข้าวแล้วนี่เลยน้องไอ้กูก็เลย ให้ผมเฉยๆดีๆกว่านะมึงกัน โอ้
<laughs> เพิ่นอยากแต่งตัวหล่อนี่เนาะก่อนสิเข้ากล้อง
ใส่หมวกใส่หมวกผมกระยุงพี่น้องเอ้ยอย่ามั่ว
เอาตามธรรมชาติของ เพิ่นอยากขี้อายหน่อยหนึงเนาะพี่น้อง ก่อนสิเข้ากล้องเพิ่นว่าต้องรอก่อน <laughs> ผมก็ต้องเสยดีๆ โอ้ยตายว่ะ
อันตรายอันตรายบ่ได้เลย
แบบนี้ละงานก่อสร้างมันก็ บ่แม่นงาน นั่งนอนเนาะ นั่งในห้อง มันเป็นงานยากนะพี่น้องมันบ่แม่นงานสบายเลย <laughs> อันนี้เฮาเทเฮาบ่ได้ต่อเนื่องดอกเฮาเทแล้วเฮาก็ไป ล้างออกแล้วก็ มีงานหนาเฮาเฮ็ดงานหนาโตด <laughs> อันนี้เพิ่นละต้องรอเวลาเขากล้อง <laughs>
โอ้
โอ้ เอาความเป็นความเป็นจริงเนาะ พักผ่อนจักหน่อยเขาย่อพาข้าวมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็พักผ่อนหน่อยนึงประมาณสองชั่วโมงปูนในคักแล้ว แล้วค่อย
หล่อที่นอกกล่องสี่โต
สะเลย <laughs> ตันแป้นไว้พี่น้อง เอาแป้นมาตันไว้
ถ่ายเลย
เบาหน้าก็กำลังปาดปูนอยู่พี่น้องตากแดด เมื่อยปะ เมื่อยแกกินน้ำเลย พี่น้องหนุ่มๆเขาเห็ดเรียบร้อย ป้าทางเทิงวางนี่อยากสูงได้ค่อยว่า อดเอาเด้อ
จะว่ามันคอยทางอยู่สองเส้นเนาะ
อืม
เพื่อให้น้ำไหลไหลเลย
โดย ไหลแล้ว แดดขนาดกาหน้าเอ้ย
บริยานดำนอกเหมือนแห้งกันใจกับ
เมื่อยบ่พักผ่อนตีลา
ปูนมันสิพัดเจ้า
ใส่หมวกหรือว่าใส่กรุ๊ปหรือว่าน่ะ ใช้ปินสื่อออกมาเนี่ย <laughs> เอาเขียนสื่อใส่น้ำได้กรุ๊ปกับพี่น้องเอ้ย ตาอ้นว่าซั่น เอาจักหน่อยก็แล้วแหละอดเอา ทางนั้นเห็ดยังเนาะในเจหะเนาะ
หยอกผู้บ่าว
ไม่ยังอดน้อย
หยอกผู้บ่าวแล้วเนาะ
โอ้ทางนี้เนาะเอาแต่อย่างเดียวเนาะหยอกแต่ผู้บ่าวเนาะ เฮ็ดยังทางนี้คือฮุบผ้าห่มฮุบหมอน
มานอน
<laughs>
มานอน
มา
โทรศัพท์เลยได้ปะ
อืม
มันนี่ก็ไปอยู่กรรมได้เลยสาวน้อย
เอาเอาเอาไพ่มาซุ้มเตียวนี่
ไปมาซุ่มบัน
เอา
เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกใส่บ่อหน้าก่อน
เพิ่นเตรียมหมองนอนเว้นเลยได้พี่น้อง
ก็ได้บ่ได้ได้ได้ ก็เลยที่ยากไปให้กำลังใจดอกเด้อ โอ้ยหยอกเลยเนาะว้าว
ผู้สาวต้องหยอกผู้บ่าวแหละเนาะว่าติ
เออผู้สาวต้องหยอกผู้บ่าวแล้วเพื่อนผู้บ่าวหยอกผู้สาว
เสียเปรียบบ่
เสียเปรียบ
เออคู่มือนี่เสียเปรียบได้ผู้ชายหยอกผู้หญิงแม่นบ่
นั่นแหละผู้ชายหยอกผู้หญิงเสียเปรียบผู้หญิงหยอกผู้ชายเด้อ
มันแม่นอยู่บ่พี่น้องชาวอ้นว่า
เอาไพ่มาซูมกับพี่น้องมานี่ ขึ้นขึ้นอยู่ตะลึงเลยอยู่กำเลยพี่น้อง
อุ้ยแดดพออยากอันลวกผิวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ลวกผิวผู้บ่าวเบิด
ตะลึงเด้พี่น้องอยู่กำ
สีทนได้อยู่บ่นี่ บ่าวภาพนี่สีทนได้อยู่บ่
บ่ได้เด้อ
บ่ได้เด้อว่าซั่น ทนบ่ได้ว่าซั่น ทางนั้นสบายใจเสริมเนาะหมุน หมุนกำแพงอยู่หั่นน่ะเนาะ หัวจะดอก สุดอันมาใส่ปูนพะนะมีแต่สุดสีขาวดอก ไม่แห้งไหม
เมื่อยพี่น้อง สบายดีเนาะ
แดดแล้วก็ปกปิดตัวเองนะ
แดดก็เข้ามาแล้ว
ฮะ นะ
ผู้บ่าวแห้งทักเอิญเออผู้สาวแห้งทัก มาหลายอยู่นี่ ว่ามีลูกสาวได้ว่าสั้น
อันนี้ก็เป็นเทเป็นทีเยี่ยมห้อยเลยพี่น้องเขาเลือกเขาแต่ปัน ปันหนามันอะไรก็ ลงพองไม่พลอยกวดเลยเนาะปัจจุบันปัญญามันบ่
โดย
เพราะว่าเล็กมันเป็นพื้นเฮือนครัวเพิ่นบ่สร้างก็ได้แต่โอนว่า มีแต่เฮาเทเลย
ให้มันงามๆไปเด้อกันนะ
เออเออได้ โอเค กับเล็กบริสารเฮาบ่ได้เอารถใหญ่มาเหยียบเนาะมันบ่เป็นหยังดอกแม่นบ่
แม่นแหละ
มันเป็นพื้นเฮือนครัวซื่อ
โอ้สงสัยอยู่อย่างวะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่องกนาตาอ้นเลยพี่น้อง ลูกนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว โอ้โหลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย